จุก Days ไม่ค่ะ ไม่ได้อยากให้เห็นค่ะ จะนอนดื้อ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  เออเอ่อ D I S D I S น้องน่ารักนะ ขอบคุณค่ะ C O U O U N T คำอ่าน คำอ่านพร้อมความหมาย สวัสดีค่ะทุกคน หุ่นแบบหนูพอจะไปเป็นพรีเซนเตอร์อะไรได้บ้างคะ เอาลดราคา ฮะ discount เหรอทุกคน คืออะไรวะ
Discount.
discount
Discount.
discount
Discount.
discount dis อะไรล่ะ discount discount อยู่เนี่ย
Discount.
discount อะไรวะ การลดราคา discount dis discount discount ไม่ใช่ discount นะทุกคน โอ้โห หนูฟังเป็น discount หนูฟังเป็น discount discount อยู่นั่นเลย ทุกคน
Discount. Discount.
Discount discount มาดีครับคนสวยอย่างเงี้ยวะเว้ย discount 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 ออกเสียงชอสารด้วยนะคะ discount การลดราคา โอเค understand ไหมทุกคน discount discount บ่แม่น discount หรอ เอ่อ about amount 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 นะ amount มันคือ A M O A M O amount คือจำนวน
Amount.
Amount amount
Amount.
Amount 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 <laughs> ออกเสียง amount amount จำนวนเหมือนกันนะคะทุกคน quantity ก็จำนวน amount address คำนี้นะคะทุกคนเราอยากรู้มากเลย address.